โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เรา Rukon Sayuri เองนะ วันนี้ก็อยู่กันกับ Honkai Impact สาม เนื้อเรื่องบทที่ สามสิบสอง นะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเก็บตกส่วนที่เรายังไม่ได้อัดให้ทุกคนรับชมในเนื้อเรื่องหลักกัน ซึ่งก็คือบทสนทนากับ เอ็น พี ซี อย่างคุณลุงหุ่นยนต์หรือคุณ Raven รุ่นก่อนในฐานนิวแอตลา และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะอัดให้ทุกคนรับชมก็คือคำตอบอีกทางเลือกหนึ่งจากในเนื้อเรื่องหลัก หากใครยังจำได้นะคะ ในเนื้อเรื่องหลักบทที่ สามสิบสอง Act สอง และ Act สาม จะมีอยู่บางช่วงที่มีทางเลือกสองทางเลือกให้เราได้เลือกขึ้นมา แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างไปก็คือ detail ของบทสนทนาเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดส่วนนั้นให้ครบแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันจากคำตอบอีกทางเลือกในเนื้อเรื่องหลักกันก็แล้วกันนะคะ
某种力量能够无视空间和对象的限制，将对方强制转移，并封印在量子之海当中。相比起来，或许还是幻象的可能性更让人舒服一点。
โอเค ตรงนี้ในเนื้อเรื่องหลักนะคะ ที่เราเล่นไปในไลฟ์บทที่ สามสิบสอง Act สอง เราจะเลือกให้คำแนะนำโมเดีย คราวนี้เรามาลองเลือกให้คำแนะนำ Kiana ดูบ้าง โอเค
舒服。
如果这种多人强制转移是一种真实的手段，它一定不会只用在我们身上。
不管怎么说，看来 Kiana 首先需要在牙医和 Bronya 中间选一个人来帮助自己。
โอเค แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ ในเนื้อเรื่องหลักไลฟ์บทที่ สามสิบสอง Act สาม เราได้เลือกพี่เมย์ไป ซึ่งอ่าต่อไม่ว่าจะเลือกใครจะเลือกพี่เมย์หรือเลือกโบเนียสุดท้ายก็จะเป็นพี่เมย์ที่เข้าไปในเอ่อจิตใจของ Kiana นะคะ แต่ว่าเรามาดูหน่อยสิว่าถ้าเลือกโบเนียแล้วบทสนทนาจะเป็นยังไง
Kiana，你认真的？
<laughs> หน้าโมเนีย หน้าโมเนียคือแบบ เอาจริงดิ เลือกฉันจริงดิ <laughs> ตลกอ่ะ
怎么，Bronya 有什么难处吗？
当然有了。
มีดิเลือก <laughs>
识之律者会认为是怪事的情况，Kiana，你真的没感觉有什么不对劲吗？好了好了，你选牙医就对了，其他的事不要问 Bronya。
哦，好的。
โอเค สุดท้ายก็คือ แล้วก็คือยังไงก็คือให้เมย์ไปอยู่ดีนะคะ โมเนียแบบ โมเนียแบบ เอาจริงดิ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำตอบอีกทางเลือกหนึ่งในเนื้อเรื่องหลักบทที่ สามสิบสอง Act สอง กับบทที่ สามสิบสอง Act สาม ในส่วนของ Act สอง ก็ไม่ต่างกันมากค่ะที่ทุกคนเห็นเลยก็คือ ไม่ว่าจะเลือกให้คำแนะนำโมเนียหรือ Kiana คะสุดท้ายโมเนียก็จะเป็นคนอธิบายอยู่ดี แต่แค่มีประโยคเพิ่มขึ้นมาสำหรับประโยคนึงสำหรับ Kiana เฉยๆแค่นั้นเอง แล้วก็ในส่วนของ Act สาม ที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ เลือกระหว่างพี่เมย์กับโบเนียว่าใครจะไปกับ Kiana ก็อย่างที่คนเห็นเลยค่ะ ถ้าเลือกโบเนียก็ <laughs> จะมีบทสนทนาแบบขำๆนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้อ่านกัน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำตอบอีกทางเลือกหนึ่งในเนื้อเรื่องหลักบทที่ สามสิบสอง Act สอง และ Act สาม ที่เราเล่นจบไป ทีนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายของเราก็คือ บทสนทนากับคุณลุงหุ่นยนต์หรือคุณ Raven รุ่นก่อนนั่นเอง ซึ่งเราค้างไว้สองบทสนทนาเลย เพิ่งจะเคลียร์จบหลังจากที่เล่นโหมดท้าทายเสร็จนะคะ โอเค ไปคุยกับเขากัน คุยเล่น โอเค ส่วนที่ส่วนที่เราตกลงไปก็คือเกี่ยวกับ Raven แล้วก็เกี่ยวกับข่าวซุบซิบของอสรพิษแห่งมิดการ์ดนะคะ โอเค มาเริ่มกันตรงที่เกี่ยวกับ Raven หืม นี่เธอตั้งใจถามแบบนี้ใช่ไหม งั้น Raven คนไหนกันล่ะที่เธออยากถาม เอ่อ เริ่มจาก Raven รุ่นก่อนก่อนแล้วกันนะ ฉันงั้นเหรอ เธอนี่ช่างสงสัยไปซะทุกเรื่องเลยนะ บางครั้งเธอก็ไม่ควรสงสัยมากเกินไป ไม่อย่างนั้นเธอเองที่จะเดือดร้อน โอเคโอเค ไม่แกล้งเธอแล้วก็ได้ เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีเด็กอายุเท่าๆเธอมาทำแบบนี้แล้วก็ อย่าว่าแต่คุยเลย แค่ทำตาโตใส่ก็ร้องไห้วิ่งหนีไปหมดแล้ว โดยเฉพาะอสรพิษเทาที่บอกฉันหลายต่อหลายครั้งแล้วว่ามันน่ากลัว แค่ยืนเฉยๆ ก็สามารถบอกลักษณะขององค์กรได้ หน้ากากของแจ็คเกิลยังดูเป็นมิตรกว่าเลยถ้าเทียบกับฉัน แม้ฉันจะสงสัยว่าเขาแค่ใช้โอกาสนี้มาด่าฉันก็ตาม ตอนนี้ดีขึ้นหน่อยที่หน้าของฉันเป็นเหล็กหมดแล้ว แม้อยากยิ้มก็ยิ้มไม่ได้ แต่แบบนี้ก็ทำให้เด็กๆไม่กลัวฉันแล้ว ฉันพูดได้แค่ว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรในอนาคต โอเค โอเค แล้วก็อันต่อมา ถามเกี่ยวกับ Raven ในปัจจุบัน ฮะ ฉันรู้แล้ว แม้ฉันจะเกษียณแล้ว แต่หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยคลีโอ และมันต้องการการดูแลอยู่เป็นประจำ ดังนั้นฉันเลยต้องติดต่อกับอสรพิษแห่งมิดการ์ด และเคยได้ยินเรื่องราวของหล่อนมาเหมือนกัน Raven ผู้อ่อนเยาว์ถูกเลือกโดยอสรพิษเทา และอสรพิษเทาคนนั้น ช่างเถอะ เรื่องนี้ฉันไม่ควรพูด เรื่องของเรื่องก็คือ คลีโอและอสรพิษเทาชื่นชม Raven ในสมัยนี้มาก แถมยังตั้งใจประกาศต่อหน้าฉันอีกว่าจะรับสมัครสาวสวยแบบนี้อีกเยอะๆ พวกเขาตั้งใจพูดให้ฉันได้ยินเลย แต่ถ้าถามฉัน ฉันไม่อยากให้มีเด็กใหม่ๆมาเข้าร่วมอสรพิษแห่งมิดการ์ดเลย <laughs> อย่าให้อสรพิษแห่งมิดการ์ดมาได้ยินประโยคนี้นะ ความมืดมิดของอสรพิษมันลึกเกินไปแล้ว คือที่ต้องแบกรับมันไว้ มียิ่งน้อยยิ่งดี โอเค แล้วก็บทสนทนาอันสุดท้าย เกี่ยวกับข่าวซุบซิบของอสรพิษแห่งมิดการ์ด นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะมีงานอดิเรกแบบนี้ด้วย ช่างเถอะ ไหนๆก็ว่างอยู่แล้ว ว่าแต่เธออยากฟังเรื่องซุบซิบของใครกันล่ะ ตรงนี้มีสองอันคือเกี่ยวกับข่าวซุบซิบของอสรพิษเทากับเกี่ยวกับข่าวซุบซิบของมังกรแดงแจ๋ <laughs> โอเค อันแรกก่อนละกัน เกี่ยวกับข่าวซุบซิบของอสรพิษเทา อะไรนะ เธอสนใจเขาเหรอ โอเค ฉันยอมรับว่าความหลากหลายของอสรพิษเทาเป็นสิ่งน่าสนใจ และฉันก็เคยแอบศึกษามาก่อนด้วย สมาชิกบางคนก็มีความสนใจอยู่ นอกจากที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้ว ยังมีอสรพิษเทาที่อยากเป็นดีไซเนอร์ หรืออสรพิษเทาที่รับจ้างทำงานทั่วไปเพื่อหาเลี้ยงชีพไปวันๆ อสรพิษเทายังมีสมาชิกที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงด้วย เธอเชื่อไหม ฉันเคยเจอเด็กผู้หญิงที่เป็นอสรพิษเทาด้วยนะ จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าอสรพิษเทาที่ฉันเห็นนั้นเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของปลายภูเขาน้ำแข็ง หรือจริงๆแล้วอสรพิษเทามีกี่คนกันแน่ บางทีแม้แต่นายท่านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาก็คงไม่แคร์เรื่องนี้หรอก บางทีความลับของอสรพิษเทานั้น อาจจะมีเพียงอสรพิษเทาเท่านั้นที่รู้ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายของจริงแล้ว เกี่ยวกับข่าวซุบซิบของมังกรแดงแส <laughs> เธอไปเอาชื่อนี้มาจากไหน ฉันคิดว่าชื่อนี้เป็นความลับเฉพาะในอสรพิษแห่งมิดการ์ดเท่านั้น ขนาดฉันยังมีแค่ครั้งเดียวที่ฉันเหลือบไปเห็นมันในเอกสารที่เหลืออยู่ในห้องประชุมของอสรพิษแห่งมิดการ์ด แม้จะมองไม่เห็นรายละเอียด แต่ในเอกสารเขียนไว้ว่า มังกรแดงแจ๋อาจเป็นผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดในประวัติศาสตร์ของอสรพิษแห่งมิดการ์ด แม้แต่ฉันเองยังอยากรู้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะเกษียณแล้ว ฉันนี่อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ ว่าเขาเป็นคนยังไง แม้รหัสของเขาจะดูแปลกๆ แต่อาจจะเพราะเขาเป็นอัศวินที่แข็งแกร่ง ไม่แน่ เขาอาจจะเป็นมังกรก็ได้ ฮะ ฉันล้อเล่นน่ะ เฮ้ย คนหนุ่มสาวนี่มีความสามารถกันจริงๆ โอเค มังกรแดงแต่ที่ว่าใช่คนนี้ปะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ จบแล้วสำหรับเนื้อเรื่องบทที่ สามสิบสอง ในเวอร์ชันนี้นะคะ ก็รอต่อกันอีกทีก็ในเวอร์ชัน หกจุดสอง เนาะ เนื้อเรื่องบทที่ สามสิบสาม ไว้เจอกันอีกทีตอนนั้นนะคะ โอเค วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ